ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้แต่งตัวชิวชิบหายเลยนะฮะ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อมางานด่วนมากนะครับผมมาทำอะไร มานี่มาเสียงดังเล่นๆไม่ใช่มาเปลี่ยน ครับผม อือหือ
อันนี้โซ่เก่าผมตัดทิ้งเลยนะ
เออไม่ใช้อยู่แล้ว <laughs> อ่ะโซ่เดิมเราใช้ตั้งแต่เดือนสิบปีหกสามนะครับ จน แม่งยืดหมดแล้ว อันนี้โซ่ชุดที่สอง จากการออกรถมานะ เป็นชุดที่สองแล้ว มาเปลี่ยนรอบนี้จะเป็นชุดที่สาม
เดี๋ยวผมขอเจียระวังกระเด็นโดนนะครับพี่
ใช่ วิธีทำก็คือเขาจะเอาออกเลยจบๆไม่แกะ เราไปดูฝั่งนี้ดีกว่า โอเค มาดูสรุปกันว่า ของเราซื้อศูนย์มา มันของอะไร โซ่ อาร์ เค แล้วก็สเตอร์หน้าเป็นของศูนย์เนาะ
ใช่ครับ
สเตอร์หลังล่ะยังไม่รู้ เป็นไงบ้างครับสภาพโซ่
ก็ยืดครับพี่ตามกาลเวลา
ใช่
เค โอ ใช่ใช่ครับน่าจะเป็น อาร์ เค แหละครับพี่
อืม โอเค
เพราะว่ารหัสมันค่อนข้างเยอะมากครับแล้วก็แต่ละปีมันก็
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันด้วยใช่ครับเจนหนึ่งเจนสอง
ใช่
ค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกันโซ่
วันนี้เราจะมาใช้ อาร์ เค ตัวนี้นะ สีนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ดำหมุดแดง คนเขาฮิต เราชอบทำหาอะไรที่คน สวนกระแส <laughs> นะ เดี๋ยวมาดูการใส่แล้วมันจะนิ่งแล้วสวยไหม แต่ตอนนี้ปัญหา ที่เกิดก็คือโซ่ยืดด้วยหนึ่งนะครับผม แล้วก็ อ่า อะไรล่ะ นี่ อันนี้ สเตอร์หน้า ล้มนะครับ หลาย เห็นไหม มันเป๋ๆ เห็นไหม ก็ ไม่ได้เป็นเพราะการขี่เนาะ การใช้งานล้วนๆเนาะ
ใช่ครับมันเลี่ยงไม่ได้พี่พวกนี้
เรื่องธรรมชาติ
ใช่ครับไม่ช้าก็เร็ว
เรื่องธรรมชาติไม่ช้าก็เร็ว แต่นี่ถือว่าช้าไหมอ่ะ ตั้งแต่ปีหก เดือนสิบปีหกสาม
มันอยู่ที่ไมค์ด้วยพี่มันอยู่ที่การขี่ของพี่ด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอย่างสมมุติว่าอันเนี้ยอย่างอารมณ์อย่างเงี้ยครับอย่างที่โบ๊ทเจอนะ
เออ ครับ
ก็คืออย่างอย่างเงี้ย เพราะว่า
ยังขี่
ใช่มันเหมือนกับว่าแต่ละคนมัน
ความสบายใจหรือเปล่า
คำว่า ยัง คำว่าพอใช้ได้แต่ละคนมันไม่เท่ากันพี่คือกักๆเขาก็เปลี่ยนแล้วเพราะว่าไม่สบายใจเหมือนพี่อย่างเงี้ย
เออ
แต่บางคนก็ลาก
เนาะ
บางคนก็แบบลากจนสุดลากจนขาดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา
ใช่
<laughs> กลางทางแล้วมันอันตราย
ใช่ แต่ส่วนใหญ่เวลาผมแนะนำลูกค้าก็ประมาณสักสองหมื่นโลไม่เกินสองหมื่นห้าครับกำลังดีไปอยู่ในระยะปลอดภัย
ก็ปีละครั้ง
ก็
โดยประมาณ
ถามว่าสึกหรอไหมก็สึกหรอพี่แต่ว่ามันอาจจะไม่โทรมากไม่อันตรายมากด้วย
ถ้า ใช่ใช่ สำหรับเราก็คือปีละครั้งอ่ะ พูดง่ายๆ
ปีหนึ่งปีครึ่งก็ได้ครับ
ใช่ ตอนนี้โหสองปีแล้วอ่ะ สองปีเฉย โคตรโหด พอรถคันนี้ก็หนึ่งกุมภาที่ผ่านมาก็สามปี พอดีนะ มาเดี๋ยวดูความสวยของน้องกัน อ่ะ ทุกคนสรุปเราใส่โซ่สีทองของ อาร์ เค นะครับ แล้วก็สเตอร์หน้าเบอร์เดิม เบอร์อะไรนะ
สิบห้าฟันครับ
สิบห้า ฟัน ส่วนสเตอร์หลังเราจากของเดิม สี่สิบเอ็ด เพิ่มเป็น สี่สิบสาม
สี่สามเพื่อให้รอบมันมาไวขึ้นครับขี่สนุกขึ้นตอบโจทย์สำหรับการขับขี่ในเมือง
เชด เพราะเรารถในเมืองล้วนๆอ่ะ เออ สเตอร์ทองนะทุกคน คนอื่นเขาดำหมุดทองของเราทองแม่งทั้งเส้นเลย <laughs> สวนกระแสไม่ดิวัยรุ่นรออะไร นะ เดี๋ยว feeling เป็นยังไงระหว่างขับรถเล่นก็จะบอกแล้วกัน เพราะว่า เราก็ไม่เคยใช้เลยอ้อ อาร์ เค เนาะโซ่ แล้วก็
เออนั่นหลัง
สเตอร์หน้าหลังเป็น Jomthai นะครับ ก็ จะไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์เรา เราก็จะพูดได้เลยว่าอย่างโบ๊ทบอกก็คือถ้าใช้โซ่ Jomthai ก็อายุการใช้งานก็จะน้อยลง
ใช่ครับมันจะตัวโซ่มันยืดไวกว่าเท่านั้นเอง
อืม
ครับจริงๆการรับประกันหรือว่า มาตรฐานของเขาเท่ากันนะครับทุกยี่ห้อจะอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน โล
อืม
เคลมไว้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าถึงหมื่นแปดพันโล แต่ว่าจริงๆเราใช้งานจริงก็คงไม่มีใครขี่หมื่นแปดแล้วเปลี่ยน
อ๋อ มันเกินอยู่แล้ว
ใช่ครับก็แต่ว่าที่โบ๊ทบอกแหละครับก็ประมาณสักสองหมื่นครับสองหมื่นสองหมื่นสองสองหมื่นห้าครับกำลังดี ก็คือโซมเหมือนกันแต่ไม่ได้ถึงกับโซมมากไม่ได้ถึงกับอันตรายมากครับ
ใช่อย่างของเรานี่สองปีนิดๆ ทุกครั้งเลยอ่ะ แล้วก็เปลี่ยนอ่ะ <laughs> อันนี้สรุปนะครับ เป็นโซ่ชุด ที่สามของการใช้รถคันนี้ รถคันนี้สามขวบพอดีเป๊ะนะ เป็นโซ่สามตัวแล้ว หมายความว่าน้องจะตกอยู่ประมาณปีละครั้ง ดีที่สุดเนาะเพื่อความปลอดภัย
ใช่
กับตัวเองแล้วก็ อายุการใช้งานก็จะประมาณยางแหละ โซ่อะ
ใช่ครับ
ดูแล้วอะ
มันจะพอๆกันเลย
เออ ปีหนึ่ง
มันจะมามาคู่กันเลยครับ
ใช่ ประมาณนั้น ป่ะ วันนี้ ให้ทาง บดฝากร้านหน่อย อยู่ที่ไหนอะไรยังไง
อยู่ อ่อนนุชสามสิบเอ็ดทับสองครับ
อืม สามเอ็ดทับสองนะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านโบ๊ทสปอกเก็ตครับ
โบสป็อกเก็ตนะทุกคนนี่ร้านเขาจะอยู่ตรงนี้ ก็คือ
ไม่รู้นึกชื่อไม่ออก
<laughs> ร้านใครวะเนี่ยนู่นร้านเขาอยู่ทางนู้นก็เป็นอ่า สามสิบเอ็ดทับสองอันนี้จะเป็นชื่อร้านเขานะ เห็นป่ะ นี่นะชื่อร้านเขานะโบสป็อกเก็ตนะครับขับเข้ามา สุดซอย ตรงนี้เลย นะครับ เป็นบ้านนะครับ ต้องโทรนัดก่อนนะทุกคน นะฮะเป็นบ้านไปะ วันนี้ ขอบคุณร้านโบสพ็อกเก็ตด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้เราได้เปลี่ยนโซ่แล้ว ก็ฝากเป็นคติ เรื่องสอนใจการดูแลรถหน่อยละกันก็ ล้างโซ่เคลือบโซ่ให้ดีใช่ไหม ล้างโซ่เคลือบโซ่อยู่ตลอดเวลาล้างรถ
ตั้งโซ่ด้วยครับ
ตั้งโซ่บ้างอะไรบ้างนะ
ใช่เพราะว่าบางทีลูกค้าชอบไปโฟกัสที่แบบว่าน้ำยาล้างโซ่อะไรน้ำยาเคลือบโซ่อะไรครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
ตั้งโซ่ก็มีผล
การตั้งโซ่ก็สำคัญมากครับ หย่อนไปก็ไม่ดีครับตึงไปก็ไม่ดี
ใช่ นี่ อันนี้เป็นข้อคิดในเรื่องของการดูแลโซ่เนาะไม่ยาก สรุปคือโซ่กับยางอายุการใช้งานประมาณปีหนึ่งเหมือนกันนะ ต้องเปลี่ยนแล้วนะ เออประมาณนั้นขอบคุณทุกคนที่รับดูรับฟังนะชิวๆนะวันนี้เปลี่ยนโซ่อีกแล้วเสียตังค์อีกแล้วนะครับ โอเคไปดีกว่า สวัสดีทุกท่านนะครับ